บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอพนะผู้ใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกเช่นเคยนะครับผม FC มากนะ FC ผมทำคลิปสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดหมายที่เราจะไปวันนี้นะครับ FC โอ้ นะครับผม ดูนะ FC โอ้ นะครับ สวยงามนะ โอ้โห ธรรมชาติช่างรังสรรค์ความ บ้านของเรา ว่ากันนะครับผม โอ้โห ว้าว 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 ใกล้ๆครับ ใกล้ๆนะครับผม เอาใกล้ๆนะครับ FC นี่นะครับ ธรรมชาติสวยงาม ใช่ เออ นะครับผม ครับผม ครับ นี่สวยงามนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่เริ่ม เออ ใช่นะครับผม เจอเลย ครับผม ใช่ครับ
เป็นภูเขาก็มีเชิง แต่เท่าที่ผมให้พูด
หินอะ
มันเป็นก้อนหินขนาดใหญ่
ครับผม
ใน FC มันเป็นก้อนหินขนาดใหญ่
ร้านค้าร้าน นี่ครับ เออ มาถึงแล้ว ถึงยังปะ
ถึงยัง
เฮ้ย ถึงยัง
ทางเลี้ยว
เลี้ยว เลี้ยวแล้วปะ
ถึงนี่
เลี้ยว เลี้ยว
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
ถึงแล้ว FC ถึงไหนแล้วไม่รู้
โอ้โห แต่ภูเขายังไม่หมดนะครับ จะไปเรื่อยครับผม
เลี้ยวเข้าบ้าน
เฮ้ย บ้านอะไรวะ
เลี้ยวเข้าบ้านอะไร
วัดโนนต้องอะไรนี่
นี่เหรอ
นี่ไงป้ายนะ
โอ้ ตรงนี้นะมั้งที่เราเลยมา
ไหนวัด
อันนี้เหรอ วัดนี่เหรอ
เออ
นี่วัดบ่นี่
เออ
แล้วเลี้ยวเข้าบ้านเหรอ
หรือว่าพักผ่อนก่อน
โอ้ นี่ดูบ้านครับ
โอ้
โอ้ สวย
นี่บ้านครับ บ้านทรง
บ้านแบบทรงแบบนี้
โอ้โห น่าจะทำ
อันนี้เรามา
จะพักมั้ง จะพักก่อน นายจะนายพาทำคลิปก่อน
อันนี้น่าจะ
อ่ะ เราก็มาถึงแล้ว FC นะ พระอาจารย์พาจอดตรงนี้นะครับผม วัด เราจะมาดูป้ายหมู่บ้านวัดโนนต้องโพสี FC นี่นะผม วัดโนนต้อนโพสี อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ FC นี่ครับผม นี่นะครับผม โอ้โห ดูครับผม ภูเขายังไม่หมดนะครับ ภูเขายังเยอะอยู่ครับผม ยังเต็มไปสองข้างทางนะครับผม FC แต่ว่าสงกรานต์ฝั่งลาวยังเล่นอยู่นะครับวันนี้นะครับผม ยังเล่นต่อไปอยู่นะครับผม FC นี่ครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเดินชมบรรยากาศภายนอกก่อน FC นี่นะครับผม ดูทางก่อนนะครับผม ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ FC ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับผม ภูเขานี่สุดลูกหูลูกตานะครับผม นี่ FC ดูครับผม โน่นนะครับผม ข้างหน้ายังเต็มไปด้วยภูเขานะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม รอ สวัสดีครับ